ประเทศไทยรวมเนื้อ ไทย ประชา ประชาชนไทยทุกวัน อยู่ละล้อมคงไว้อยากยังว่า เมื่อเย็นวันมา มาข้างนาคีไทยละของ แต่ก็ลบไม่ขายอีกละ ไม่ค่อยคงทีขละเลือด ยาคาชีทะเลประเทศไทยมีแต่ไทย
น้องณณาร้องเพลงชาติจบแล้วนะคะ
ต่อไปก็
อย่าลืมอะไรให้น้องณณานะคะ
ติดตามช่องน้องณณาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้องณณาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ น้องณณากับพี่ไอริน พี่ไอรินบ๊ายบายหน่อยค่ะ
โอ้ย
พากันมาเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะอยู่
พ่อจ๋า พ่อ
สวนสาธารณะ โอ้ย เห็นไหมน้องณณาลงไม่ได้แล้ว
พ่อ พ่อ พ่อพ่อจ๋า
<laughs> นะเดี๋ยวหันหน้ามาปิดคลิปก่อนทำไงคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาบอกใหม่อย่าลืม สวัสดีค่ะ อย่าลืมอะไรนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องณณาด้วยนะคะ
บาย
กดไลค์กดเลย